โพลที่หลายฝ่ายหยิบยกมาอธิบายสถานการณ์ณเวลานี้ก็ต้องบอกว่าเป็นโพลที่เขาทำอย่างเสมอต้นเสมอปลายแล้วก็นำไปอ้างอิงได้นั่นก็คือนิดาโพลครับพี่โก้ครับ
ครับ คือเมื่อเช้าก็คือสีกันสีกันก็เลยคุยกันบ่อย
ครับ โอ้ยปลูกเป็นโตกับพี่โก้นะฮะหมายถึงเอามาออก
อ่าผมปลูกเป็นโตกันมานานแล้ว
ออกรายการวิทยุนะฮะโพลออกวันอาทิตย์เช้ามาวันจันทร์ฟังพี่โก้เลยอาจารย์สุวิชาจะมาไล่เรียงให้เห็น
ฮะ อืมคือลำพังถ้าเราดูโพลที่แกออกมาแล้วอ่านตามนี้มันมันมันไม่ค่อยไม่ค่อยได้ใจ
คือไม่ มันไม่ได้เห็นรายละเอียดข้างใน
คือผมเป็น ผมเป็นมนุษย์ที่ช่างถาม
อ่า
ผมก็เลยต้องนัดมาคุยแล้วก็ให้ประเมินว่าอ้าวแล้วจากโพลที่ออกมาวันนี้นะฮะ
ครับ อืม ครับ
มันแปลงเป็นคะแนนได้ยังไง
โอ้
อ่า
โหเอาไปถอดเป็นตัวเลขได้ด้วย
ซึ่งเดี๋ยวถอดตัวเลขให้ฟังเลยแต่จริงๆวันนี้มันออกมาซ้อนกันสองโพลนะฮะ
อืม ครับ
ก็คือมีเดียโพลเอ่ออันหนึ่งนะฮะคืออันนี้ที่ขึ้นหน้าจอ
อืม
กับอีกอันหนึ่งก็คือ
สวนดุสิต
สวนดุสิตโพล
ครับฮะ
ซึ่งก็มีความละม้ายกันอยู่พอสมควร
อาจจะสลับตำแหน่งกันบ้างเล็กน้อย
นะ แต่มันสลับตำแหน่งไอ้ที่สองที่สามแต่แต่ไอ้ไอ้ไอ้เอ่ออันดับหนึ่งเนี่ยให้เหมือนกันคือพรรคประชาชนนะแต่ทีนี้เอาว่าเอานิด้าโพลก่อน
อืม ครับ อืม ครับ
นะนิด้าโพลอ่ะกลับไปนิด้าโพล
อืม
นิด้าโพลเนี่ยเขาก็สำรวจเอ่อสามหัวข้อหลัก
ครับ
หัวข้อแรกก็คือเรื่องของบุคคลที่ประชาชนจะสนับสนุนให้เป็นนายกรัฐมนตรีในวันนี้เนี่ยก็ปรากฏว่าถ้าดูแล้วเนี่ยทิ้งกันไม่ห่างนะคุณพี่มนตรี
อืมครับอ่า
คุณเท้งเนี่ย ยี่สิบเก้าจุดศูนย์แปด
ครับ
แล้วก็คุณหนูนี่ ยี่สิบสองจุดสองสี่คุณหนูนี่ขยับขึ้นมา
อืม
สองเปอร์เซ็นต์ คุณเท้งขยับขึ้นมาเยอะหน่อยห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ ฮะ
จากจากการสำรวจครั้งแรกของเขายกแรกนี่
อืม
คุณเท้งได้ ยี่สิบสี่จุดเจ็ดหก นี่ขยับมาเป็น ยี่สิบเก้า
อืม
คุณอภิสิทธิ์ส่งก็คืออยู่ที่ สิบสองจุดห้าสองจากเดิม
ขยับมานิดหนึ่ง
สิบสองจุดหนึ่งสองอ่า
อ่า
คุณเชนนี่โอเคขึ้นมาสูสีคุณอภิสิทธิ์ที่สิบสองจุดหนึ่งสอง
ครับ อืม
จาก เก้าจุดหกสี่ นะฮะ
ฮะ
ส่วนยังหาคนเหมาะสมไม่ได้นี่เอ่อเอ่อเหลืออยู่แค่
ลดลงนะพี่ก็
เก้าจุดสามหก
อ่าจากสิบสี่เหลือเก้าอ่า
ฮะ ส่วนเอ่อคุณลุงลังพลเอกรังสีนี่
โอ้โหนี่หายนะ
หายฮะก็ก็ด้วยความที่ไปอยู่เบอร์สิบมานะคนก็มองไม่มีหวังเลยเว้ยก็เลยเหลือแค่
ครับ เออ อืม
สามจุดเจ็ดหก นะฮะ
ครับฮะ
คุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคเหลืออยู่ หนึ่งจุดเก้าสองอันนี้ขยับมานะ
แต่ก็ถือว่าโตขึ้นมานิดหนึ่ง
ขยับมา ห้าสิบ
อ่า
ห้าสิบ point
ครับ
คุณหญิงหน่อยล่วง
อืม
จาก สองจุดหกสี่ นี่โอ้โหหายไปเปอร์เซ็นต์
โอ้โห
หนึ่งจุดหกแปด นะฮะแล้วก็น้องไหมนี่ก็เหลือแค่
ครับฮะ
หนึ่งจุ สองสี่ ก็เอาถ้ามองในแง่น้องใหม่นี่เขาอาจจะไปเทให้
อ่า
ทางคุณเท้งก็ได้ถูกไหมฮะ
อืมครับ
อันนี้คือนายกนะซึ่งถ้าพูดถึงวันนี้ก็คือต้องถือว่า
ครับ
นายกหนูนี่ก็ขึ้นมาได้ดีพอสมควร
ก็ ขึ้นมาแล้วก็อยู่ในจุดที่น่าจะยังเป็นอะไรที่อะไรคือเสมอต้นเสมอปลายพี่โก้นะฮะ
อืมอืมทีนี้พอมาดูว่าเอาละแล้วมันแต่เวลาไปหย่อนหย่อนบัตรเนี่ยมันหย่อนบัตรสองใบนี่มันลงเขตกับลงบัญชีรายชื่อนี่
ครับ
ก็ไปดูเขตก่อน
อืม
เขตนี่พรรคประชาชน ขยับขึ้นมา สามเปอร์เซ็นต์ นะ
อืม
จาก สามสิบ นี่มาอยู่ สามสิบสามจุดห้าหก
ครับ
เอ่อพรรคภูมิใจไทยนี่ขยับมานิดหนึ่งนะก็ไม่ถึง
อืม
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำ
อืม
ก็ขยับมาอยู่ ยี่สิบสองจุดเจ็ดหก พรรคเพื่อไทยขยับขึ้นมาเกือบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันก็อยู่เออ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่าอยู่ที่
อืม
สิบหกจุดเก้าสอง
ครับ
พรรคประชาธิปัตย์ทรงๆนะขึ้นมาแค่ หกสิบ พอยต์
อืม
ก็เอ่อ สิบสองจุดเจ็ดหก นะพรรคเศรษฐกิจวูบหายไปเปอร์เซ็นต์หนึ่งนะฮะ
โอ้โห ครับ
แล้วก็ยังไม่ตัดสินใจนี่ลดลงมาเหลือแค่ สองจุดเก้าสอง
โอ้โหนี่แสดงว่าตัดสินใจกันได้แล้วในช่วงที่ผ่านมานะครับ
ใช่เหลือเหลือเหลือนิดเดียวเอง
อ่า
แล้วก็พรรครวมไทยสร้างชาตินี่ หนึ่งจุดแปดสี่ กล้าธรรม หนึ่งจุดสี่ศูนย์
อืม
ไทยสร้างไทย หนึ่งจุดศูนย์แปด
อืม
พอมาดูบัญชีรายชื่อก็ใกล้เคียงกันนะฮะกับกับไอตัวแบ่งเขตก็คือประชาชน
ครับอ่า
สามสิบสี่จุดสอง ภูมิใจไทย ยี่สิบสองจุดหกศูนย์ เพื่อไทย สิบหกจุดสองศูนย์ ประชาธิปัตย์ สิบสามจุดสองศูนย์ เศรษฐกิจสามจุดสี่ศูนย์
อืม
ยังไม่ตัดสินใจนี่เหลือแค่ สองจุดหก นั่นเอง
อืม
คือถ้าดูชั้นเดียวเชิงเดียวก่อนแล้วเดี๋ยววิเคราะห์ออกแปลงมาเป็นตัวเลข
ฮะครับ
ถ้าดูจากอันนี้นะจะเห็นว่าคนไม่ตัดสินใจเนี่ยเหลือนิดเดียวแล้ว
ครับ
นะฮะแล้วก็มันมันจากเดิมคราวที่แล้วนี่ประมาณ เจ็ด แปด เก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะฮะ
อืม
ที่ยังไม่ตัดสินใจเนี่ยตอนนี้ตัดสินใจหมดแล้ว
อืม
ก็ถามลงลึกในรายละเอียดคุณพี่เป้าอาจารย์สุวิชาว่าเอ้ยไอ้ไอ้ที่มันตัดสินใจไปแล้วเนี่ยคือกลุ่มไหน
อืม
นะฮะหมายถึงว่าจาก แปดจุดสี่ ที่ไม่ได้ตัดสินใจแล้วมาตัดสินใจใหม่แล้วตอนนี้เหลือแค่ สองจุดเก้าสอง
ครับ
เขาบอกว่าส่วนใหญ่เนี่ย คือกลุ่มวัยรุ่น
ถ้ามองจากชาร์ตมองจากผลสำรวจตั้งแต่คะแนนนิยมในส่วนของคนที่เป็น นายกแล้วก็บัญชีรายชื่อมาจนกระทั่งถึงเขตเนี่ยมันก็กลายเป็นว่าพรรคส้มอย่างแรงแต่พอมาถอดเป็นตัวเลขคะแนนออกมาทั้งหมดแล้วเนี่ยกลายเป็นว่าแม้จะแรงแต่นะฮะผลรวมทั้งหมดแล้วเนี่ย ทอนออกมาเป็นเก้าอี้ก็ไม่ได้เข้าที่หนึ่งนะฮะเข้าที่สองแล้วก็แพ้ น้ำเงินแสดงว่านะฮะ ดูเอาเป็นว่านะฮะส้มเป็นตัวยืนและ น้ำเงินน่ะเป็นตัวบุกและสีฟ้าเองก็ต้องการที่จะทวงคืนเช่นเดียวกันกับสีแดงเขาก็มีแฟนประจำของเขาอยู่
สีแดงก็แทรก อ่าใช่ใช่
นี่แหละมันก็เลยไม่แน่ใจว่าส้มจะยังได้เป็นกอบเป็นกำ
คือคือภาพใหญ่อ่ะส้มยังได้เป็นกอบเป็นกำ
นะ อ่าถ้าเป็นกอบเป็นกำเนี่ยต้องเกินอย่าว่าแต่เกินครึ่งเลยเกินยี่สิบด้วยซ้ำไปถ้าเป็นแบบนั้นอ่า
แต่ ยี่สิบกว่า
ถ้ายี่สิบกว่าจะกว่าเท่าไหร่ก็ตามถ้าสมมุติว่ากว่าสักยี่สิบห้าที่เหลืออีกแปด
อืม
นะฮะก็จะต้องมากระจายกันสามพรรค
อืม ใช่ใช่
นะฮะถ้าสามพรรคนะฮะ น้ำเงินโอ้โหเที่ยวนี้ก็ยังวืดอีกเหมือนเดิมก็จะเหลือสองพรรค ฟ้ากับแดงที่จะต้องแบ่งกัน
คือผมว่า
นะ
ผมว่าน้ำเงินอาจจะได้บางเขต
อ่า ถ้าน้ำเงินได้บางเขตนั่นแหละ
เอามากสุดมากสุดสองหรือสาม
คือคือเอาเป็นว่าน้ำเงินเนี่ยตอนเนี้ยถ้าสองถึงสามจากแปดเนี่ยเอาน้ำเงินเอาไปสามแล้ว
อืม
นะก็ก็จะเหลืออ่าห้า
อืม
ห้าเนี่ย เพื่อไทยเขาก็หวังว่ายังไงเสียเขาต้องได้เพิ่ม
ก็ต้องมีบ้างอ่า
นะประชาธิปัตย์ก็จะแบ่งกับเพื่อไทยตรงนั้นจากห้าพี่โก้สามสองสองสาม
อ่าใช่ ก็ก็คนละสองสามแค่นั้นแหละไม่ได้มากไปกว่านี้
ถ้า
มัน ผลมันจะเปลี่ยนได้อย่างเดียว
ครับ
ก็คือว่า น้ำเงินกับฟ้าเนี่ย เลือกเจาะไปเลย
อืม
ว่าเฮ้ยเขตไหนคือไปไปดูว่าเขตไหนมีโอกาสแล้วเน้นเขตนั้นไปเลย
อื
จะด้วยกระสุนด้วยอะไรก็แล้วแต่นะ
ม คือ ประเมินแล้วทุ่มตรงนี้โถมตรงนี้ไม่ไปที่อื่นแล้ว
อ่า ไม่ไปแล้ว
อ่าเพราะฉะนั้นแต่ไม่ได้หมายถึงว่าไปสะกิดกันให้
อ่า มันไม่ยอมกันหรอกสองพรรคอ่ะไม่ยอม
ไม่ยอมไม่มีใครยอมใครอันนี้แหละคือกลายเป็นเรื่องของเบี้ยหัวแตกที่พูดกันทุกวัน
ก็เตือนแล้วเตือนอีกอ่ะ
นะฮะ เอ่อ
อืม